คุณเคยหงุดหงิดกับลูกๆที่ติดเกมจนหยุดไม่ได้ และตัวเองก็หยุดไถฟีดและหยุดดูซีรีส์จนถึงเช้าไม่ได้เหมือนกัน คุณและลูกๆไม่ได้ผิดปกตินะคะ มันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ ในคลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจ และถ้าคุณอยากมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น เราก็มีทางแก้ให้ด้วยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Good Flow วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจที่จะมาเปิดเผยเบื้องหลังพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราค่ะ คลิปนี้มาจากคลิปที่ชื่อว่า How I Trick My Brain to Like Doing Hard Things DopamineDetox นะคะ จากช่อง Better Than Yesterday ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คุณคงไม่มีปัญหาเลยกับการนั่งไถฟีดโซเชียล เล่นเกมบนมือถือ หรือดูซีรีส์รัวๆ สองสาม ชั่วโมงแบบไม่วอกแวกเลยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วบางคนอาจทำได้นานกว่านั้นด้วยซ้ำ ถ้าเปลี่ยนเป็น เอาล่ะ วันนี้ขอเรียนรู้เรื่องใหม่ๆสักครึ่งชั่วโมง หรือลองทำอาชีพเสริมที่เราอยากทำมานานแล้ว สักหนึ่งชั่วโมง หรือลองอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆสักครึ่งชั่วโมง พอได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกเหมือนจะยากจะนานขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะ ทั้งที่ในใจลึกๆก็รู้อยู่แล้วว่า การเรียนรู้ การออกกำลังกาย การสร้างธุรกิจ การอ่านหนังสือ หรืออะไรก็ตามที่สร้างประโยชน์ให้เราในระยะยาวนี่แหละ จะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเรา แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะนั่งดูทีวี นุ่งเล่นมือถือ ไถหน้าจอโซเชียลต่อไปอยู่ดี บางคนอาจจะบอกว่าก็แหงล่ะ กิจกรรมพวกนั้นมันง่าย ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยนี่นา ในขณะที่กิจกรรมที่มีประโยชน์น่ะสิ ทั้งยากและต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ในทางกลับกัน ทำไมบางคนดูเหมือนไม่มีปัญหากับการเรียน การออกกำลังกาย หรือการลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจเลยล่ะ เพราะเขามีวิธีการอะไรในการจัดการกับความยากลำบากเหล่านี้หรือเปล่า สำหรับคำถามนี้ คำตอบอยู่ที่ สารสื่อประสาทในสมองของเรานี่เองค่ะ ที่ชื่อว่าโดปามีน หลายคนอาจเข้าใจว่าโดปามีนคือสารแห่งความสุข หรือสารแห่งรางวัล แต่จริงๆแล้วมันเป็นมากกว่านั้น โดปามีนไม่ใช่แค่สารที่ทำให้เรารู้สึกดีเท่านั้น แต่มันคือที่สร้างความปรารถนาในสิ่งต่างๆให้กับเรานั่นเอง มันคือแรงขับเคลื่อนที่กระชากให้เราลุกจากเตียงเพื่อออกมาทำสิ่งต่างๆในชีวิต ถ้าคุณยังสงสัยว่าโดปามีนมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอ เรามีผลการทดลองที่น่าทึ่งจากนักประสาทวิทยามาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องของหนูติดปุ่มแดง การทดลอง นักวิทยาศาสตร์ได้ติดขั้วไฟฟ้าเข้าไปในสมองของหนูทดลอง และเมื่อใดที่หนูพยายามดึงปุ่มสีแดง นักทดลองก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าเล็กน้อยเข้าไปกระตุ้นสมองส่วนที่ทำให้รู้สึกว่าได้รับรางวัลจากการกระทำนั้น ผลปรากฏว่าหนูพยายามอย่างมากที่จะดึงปุ่มสีแดงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นชั่วโมงชั่วโมง โดยไม่ยอมกิน ไม่ยอมนอน มันพยายามต่อไปจนกระทั่งหมดแรง เห็นไหมคะว่าพลังแห่งการคาดหวังรางวัลมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่ หากเราทำการทดลองในทางตรงกันข้าม ทดลองได้ยับยั้งการหลั่งสารโดปามีนจากสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการให้รางวัล ผลก็คือหนูกลับเซื่องซึมอย่างเหลือเชื่อ มันไม่ยอมแม้แต่จะลุกขึ้นมากินน้ำที่อยู่ตรงหน้า เพราะมันรู้สึกว่าไม่มีค่าพอที่จะทำอย่างนั้น ไม่หาอาหาร ไม่หาคู่ และดูเหมือนจะหมดความหวังที่จะมีชีวิตต่อไปเลยค่ะ แต่ก็น่าแปลกนะคะ หากมีอาหารไปวางอยู่ตรงหน้า มันก็ยังคงกินอย่างมีความสุขอยู่ดี นั่นแสดงว่าหนูไม่ได้ขาดความสามารถในการกิน แต่ขาดแรงจูงใจที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆต่างหาก คุณอาจจะคิดว่าความหิวต่างหากที่จูงใจให้เราหาอาหาร แต่จริงๆแล้วโดปามีนคือตัวการหลักที่ผลักดันให้เราลงมือทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ แม้ว่าสถานการณ์ของหนูทดลองอาจจะดูสุดขั้วไปหน่อย แต่คุณจะได้เห็นว่าโดปามีนมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหน ในความจริงแล้ว สมองของเราพัฒนาส่วนที่ต้องการโดปามีนก่อนส่วนอื่นๆเลยนะคะ ถ้าโดปามีนหลั่งน้อยเกินไป คุณก็จะขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ แต่ถ้าโดปามีนหลั่งมากเกินไป คุณก็จะมีแรงจูงใจล้นเหลือในสิ่งนั้นๆ และพฤติกรรมแบบไหนล่ะ ที่จะกระตุ้นให้โดปามีนหลั่งออกมา คำตอบคือ กิจกรรมที่คุณคาดหวังว่าทำแล้วจะได้รับรางวัลตอบแทนที่น่าพึงพอใจ แต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าจะไม่ได้รับรางวัล สมองก็จะไม่หลั่งโดปามีนออกมา ยกตัวอย่างง่ายๆ ก่อนที่คุณจะกินอาหารจานโปรด สมองจะปล่อยโดปามีนออกมาแล้วค่ะ เพราะคุณรู้ว่าอาหารจานนั้นจะทำให้คุณมีความสุข บางทีอาหารจะไม่อร่อยอย่างที่คิด โดปามีนก็ยังหลั่งออกมาอยู่ดี นั่นเป็นเพราะสมองของคุณไม่ได้สนใจหรอกค่ะ ว่ากิจกรรมนั้นจะดีต่อคุณหรือไม่ มันแค่ต้องการให้โดปามีนหลั่งมากขึ้นเท่านั้นเอง ไปจะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมการเสพติดกับโดปามีนนะคะ ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือผู้ติดยาเสพติด พวกเขารู้ดีว่ายาเสพติดไม่ดีต่อร่างกาย แต่พวกเขาก็ยังต้องการมันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสารเสพติดบางชนิดเช่นโคเคนหรือเฮโรอีน จะไปกระตุ้นให้โดปามีนหลั่งออกมาในปริมาณมหาศาล ทำให้สมองต้องการมันซ้ำๆ แน่นอนว่าเกือบทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา ก็กระตุ้นให้โดปามีนหลั่งออกมาได้มากน้อยแตกต่างกันไปค่ะ แม้แต่การดื่มน้ำเปล่าตอนกระหายก็ยังกระตุ้นให้โดปามีนหลั่งออกมาเลยนะคะ แต่โดปามีนจะหลั่งออกมามากที่สุดเมื่อคุณได้รับรางวัลตอบแทนที่คาดเดาไม่ได้ค่ะ เช่น การเล่นตู้สล็อตแมชชีนในคาสิโน ถึงแม้คุณจะเสียเงินไปมากแค่ไหน แต่ก็ยังคงคิดว่า อีกเดี๋ยวเถอะ ถูกรางวัลแจ็คพอตแน่นอน คุณไม่รู้หรอกว่าต้องกดอีกกี่ครั้งถึงจะถูกรางวัลแจ็คพอต นี่แหละคือเสน่ห์ของมัน สังคมในยุคดิจิตอลกับโดปามีนที่พุ่งสูง ยิ่งในยุคปัจจุบันที่ข่าวสารข้อมูลถาโถมเข้ามาให้เราอย่างมหาศาล รู้ไหมคะว่าสิ่งนี้ยิ่งทำให้โดปามีนหลั่งออกมาในปริมาณสูงมากในชีวิตประจำวันของเรา กิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนอย่างมากคือการเล่นโซเชียลมีเดีย การเล่นเกม หรือการดูสื่อบันเทิงต่างๆบนอินเทอร์เน็ต นี่คือเหตุผลที่ว่าคุณต้องหยิบมือถือขึ้นมาเช็คอยู่ทุกๆห้านาทีหรือห้าวินาที เพราะเราคาดหวังว่าเราจะเห็นข้อความใหม่ๆ หรือการแจ้งเตือนเข้ามา ถึงแม้เราจะรู้ดีว่ามันคงมีข้อความใหม่ๆเข้ามาเรื่อยนั่นแหละ เราตอนนี้ก็เหมือนหนูทดลองพวกนั้นที่พยายามดึงปุ่มสีแดงซ้ำๆเพื่อให้ได้โดปามีนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะ มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรร่างกายสักหน่อย คุณกำลังคิดผิดแล้วค่ะ ร่างกายของเรามีระบบชีวภาพที่เรียกว่า โฮมิโอสเตซิส ซึ่งหมายความว่า ร่างกายจะพยายามรักษาสมดุลการทำงานภายใน และระดับสารเคมีต่างๆไว้เสมอ เมื่อใดที่เสียสมดุล ร่างกายจะปรับตัวเองเพื่อกลับสู่สมดุลค่ะ ตัวอย่างเช่น เวลาอากาศหนาว ร่างกายจะสั่นเพื่อให้เกิดความร้อน หรือเวลาอากาศร้อนเราจะเหงื่อออกเพื่อระบายความร้อน ร่างกายพยายามรักษาอุณหภูมิไว้ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเสมอ แต่โฮมิโอสเตซิสยังเกิดขึ้นผ่านความทนทานด้วยค่ะ เหมือนคนที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ จะเริ่มคอแข็งขึ้นเรื่อยๆ พอร่างกายได้เพิ่มขีดจำกัดความทนทานต่อแอลกอฮอล์ ทำให้เราเมาได้ยากขึ้นกว่าเดิม กรณีของโดปามีนก็คล้ายๆกันค่ะ เมื่อสมองของเราคุ้นชินกับโดปามีนในระดับที่สูงมากๆ จากกิจกรรมเหล่านี้ ระดับโดปามีนนี้ก็จะสูงขึ้นจนกลายเป็นเรื่องปกติของคุณไปโดยปริยาย ร่างกายของคุณได้ขยายขีดจำกัดความทนทานต่อโดปามีนออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แหละปัญหาก็จะเกิด เพราะหากมีกิจกรรมใดที่ไม่สามารถกระตุ้นโดปามีนให้หลั่งออกมามากพอ นั่นหมายความว่าคุณจะไม่สนใจกิจกรรมนั้นอีกต่อไป คุณจะไม่สามารถสร้างแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองได้ จะเหลือแต่ความรู้สึกเบื่อหน่ายและหมดสนุก เพราะโดปามีนหลั่งออกมาน้อยเกินไป เมื่อเทียบกิจกรรมอื่นที่มันหลั่งออกมามาก และนี่คือสาเหตุที่คนเลือกที่จะเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตแทนที่จะศึกษาหาความรู้หรือลงมือทำธุรกิจ เพราะรู้สึกดีและสบายใจตอนเล่นเกม เนื่องจากมันทำให้โดปามีนหลั่งออกมาในปริมาณมาก ในขณะที่การทำงานหรือการอ่านหนังสือทำให้โดปามีนหลั่งออกมาน้อยกว่ามากค่ะ นี่จึงเป็นคำตอบว่าทำไมผู้ติดยาเสพติดจึงประสบความยากลำบากมากในการเลิกยา เพราะความทนทานต่อโดปามีนที่สูงมากนี้ทำให้ชีวิตขาดยาเสพติดไม่ได้ พวกเขาอยู่ในสถานการณ์เดียวกับหนูทดลองที่ขาดแรงจูงใจเมื่อโดปามีนถูกยับยั้ง ไม่ใช่แค่ผู้ติดยาเสพติดเท่านั้นนะคะ คนที่ติดเกม ติดโซเชียลมีเดีย แม้กระทั่งติดสื่อลามกออนไลน์ ก็จะตกอยู่ในสถานการณ์นี้เหมือนกันค่ะ เมื่อความทนทานต่อโดปามีนสูงมากแล้ว พวกเขาจะไม่สามารถมีแรงจูงใจกับพฤติกรรมที่กระตุ้นโดปามีนน้อยๆได้ต่อไปแล้ว แล้วจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ คำตอบก็คือเราต้องทำการ Dopamine detox คุณพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่า Dopamine detox จะมีวิธีการแบบไหน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือวางแผนวันที่จะไม่ยอมให้มีกิจกรรมที่กระตุ้นการหลั่งโดปามีนในระดับสูงเลย เพื่อให้สมองของคุณไม่ได้รับโดปามีนในระดับสูง และตัวรับโดปามีนของคุณก็จะเริ่มฟื้นฟูตัวเอง คำเตือนสำคัญนะคะ หากคุณเป็นผู้ติดยาเสพติดจริงๆ ขอให้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางค่ะ เพราะอาจจะมีการถอนยาทางกายทางประสาทที่รุนแรง เอาล่ะ กลับมาที่ Dopamine detox กันต่อ ในหนึ่งวันเต็มๆ ที่คุณจะต้องพยายามหาความเพลิดเพลินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นหมายถึงงดใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีทุกชนิด ทั้งมือถือคอมพิวเตอร์ ไม่ฟังเพลง ไม่ช่วยตัวเอง ไม่กินอาหารขยะ ยอมรับได้เลยว่าตลอดวันนั้นคุณจะไม่มีกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนระดับสูงเลย สิ่งที่คุณจะได้สัมผัสอย่างเต็มที่ก็คือ ความโคตรน่าเบื่อเลยค่ะ มันจะน่าเบื่อมากๆ มีกิจกรรมทางเลือกสำหรับการ Dopamine detox นะคะ แต่ในความน่าเบื่อนั้น คุณสามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้ เช่น เดินเล่น นั่งสมาธิ หรือทบทวนความคิดของตัวเอง เรียนรู้ชีวิต ทบทวนเป้าหมายชีวิต จดบันทึกความคิดต่างๆที่ผุดขึ้นมา ย้ำนะคะว่าต้องจดลงบนกระดาษไม่ใช่มือถือ iPad หรือคอมพิวเตอร์ ทั้งหมดนี้ดูเป็นความวิธีที่หักดิบและเข้มข้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วและชัดเจน คุณต้องทำวิธีการหักดิบนี้แหละค่ะ ทำไม Dopamine detox ถึงได้ผล หลายคนอาจสงสัยว่าวิธีการหักดิบได้ผลจริงเหรอ ลองนึกภาพตามนี้นะคะ สมมุติว่าทุกมื้อคุณได้กินอาหารที่ภัตตาคารที่ดีที่สุดในเมืองทุกวัน ไม่ต้องแปลกใจเลยว่า รสอาหารโอชาเหล่านั้นจะกลายเป็นเกณฑ์ความพึงพอใจใหม่ของคุณไปแล้ว หากมีคนยื่นข้าวเปล่าจานเดียวให้คุณทาน แน่นอนว่าคุณต้องปฏิเสธใช่ไหมคะ เพราะรสชาติของข้าวเปล่าจะสู้รสชาติอาหารโอชะนั้นได้อย่างไร แต่ในสถานการณ์ตรงกันข้าม ถ้าคุณติดอยู่กลางทะเลทรายและกำลังขาดสารอาหาร ถ้าเจอข้าวเปล่าจานเดิม คุณจะต้องไม่ปฏิเสธมันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะ นี่คือหลักคิดของวิธีการ Dopamine detox ค่ะ มันจะทำให้คุณหิวกระหายสิ่งที่คุณได้รับอยู่เป็นประจำ พร้อมกันนี้คุณจะเริ่มถวิลหากิจกรรมที่เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันมอบความสุขสนุกสนานให้คุณได้น้อย พูดง่ายๆก็คือ Dopamine detox ได้ผล เพราะเมื่อคุณเริ่มเบื่อ สิ่งที่แต่ก่อนดูน่าเบื่อในสายตาคุณจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าเบื่อขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน hardcore เกินไป ยังทำไม่ได้ อะ เรามาลองดูการ Dopamine detox แบบค่อยเป็นค่อยไป ลองเลือกมาหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์ คุณจะงดทำหรือเสพกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนในปริมาณมากอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเล็กน้อยอย่างการเช็คมือถือตลอดเวลา การเล่นเกมคอมพิวเตอร์ การดูซีรีส์ ดูทีวี กินอาหารขยะ ดูสื่อลามกออนไลน์ หรืออะไรก็ตามที่คุณรู้ว่ามันจะกระตุ้นโดปามีนสูงๆ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะมีหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์ ที่คุณจะตัดขาดกิจกรรมเหล่านั้นให้หมด คุณยังทำกิจกรรมอื่นได้ตามปกติค่ะ และใช่ค่ะ คุณจะรู้สึกเบื่อนิดหน่อย เราต้องการให้เป็นอย่างนั้น เพราะคุณต้องการฟื้นฟูตัวรับโดปามีนของคุณ ที่เคยชินกับการได้รับโดปามีนในระดับปริมาณมากๆมาตลอด ในที่สุดแล้ว ความเบื่อนี่แหละจะผลักดันให้คุณทนไม่ไหว จนต้องหากิจกรรมอื่นๆทำในวันนั้น กิจกรรมที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน เพราะมันกระตุ้นโดปามีนน้อยเกินไป แต่ว่าคุณกำลังเบื่อมาก สิ่งเหล่านี้จะดูน่าสนใจขึ้นมาทันที และทำให้คุณสามารถทำกิจกรรมนั้นเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น แน่นอนว่าการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมสักอย่างที่กระตุ้นโดปามีนระดับสูงนั้นก็ดี แต่จะว่ากันตามจริง ควรงดพฤติกรรมเหล่านั้นทั้งหมด หรือให้มากที่สุดที่จะทำได้ค่ะ เมื่อสมองของคุณปรับตัวการรับรู้กิจกรรมที่มีสาระที่แต่ก่อนไม่กระตุ้นโดปามีน แต่ตอนนี้กิจกรรมเหล่านั้นเริ่มกระตุ้นได้แล้ว ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่ากิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนอย่างมาก สามารถเปลี่ยนสถานะไปเป็นสิ่งสร้างแรงจูงใจได้ค่ะ ทำให้คุณอยากได้สิ่งต่างๆที่สร้างประโยชน์ในระยะยาวให้กับคุณได้จริงๆ พูดอีกแง่หนึ่งก็คือ คุณสามารถใช้กิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนในระดับนี้ให้เป็นรางวัลที่คุณได้รับเมื่อสามารถทำภารกิจบางอย่างสำเร็จได้ นี่เป็นตัวอย่างในการปฏิบัตินะคะ เริ่มจากติดตามทุกกิจกรรมไม่ต้องใช้ความพยายามให้โดปามีนในระดับต่ำทั้งหมด เช่น ทำความสะอาดห้อง ฝึกเล่นเปียโน เล่นดนตรี อ่านหนังสือออกกำลังกาย หรือว่าทำวิดีโอตัดต่อ YouTube หลังจากทำภารกิจนี้สำเร็จไปหนึ่งแล้วก็จะให้รางวัลตัวเอง ด้วยกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนระดับสูงในตอนท้ายของวันนั้นค่ะ ความสำคัญก็คือหลังและก่อนและในตอนท้ายของวัน ถ้าเขาเริ่มด้วยการจมอยู่กับกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนระดับสูงตั้งแต่แรกเลย เขาจะไม่อยากทำกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนระดับต่ำอย่างแน่นอน เพราะจะไม่มีแรงจูงใจเหลือพอที่ทำกิจกรรมหลังนั้นได้เลย ดังนั้นเขาจึงต้องเริ่มต้นด้วยการทำกิจกรรมที่ปล่อยโดปามีนในระดับต่ำก่อนเสมอ กิจกรรมที่กระตุ้นในระดับสูงจะมาลำดับหลังเสมอค่ะ ตัวอย่างเช่น หากทำกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนน้อยจนครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เขาจะให้รางวัลตัวเองด้วยการทำกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนสูง สิบห้า นาที ในตอนท้ายสุดของวันนั้น หรือวันใดเขาทำกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนน้อยครบ แปด ชั่วโมง ก็จะให้รางวัลตัวเองด้วยการทำกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนสูง สอง ชั่วโมง นี่คือสัดส่วนที่ตั้งขึ้นมาสมมุติขึ้นมา คุณสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับชีวิตและนิสัยของคุณได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากคุณติดกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ และคุณไม่ต้องการนำพฤติกรรมนั้นหรือกิจกรรมนั้นมาเป็นรางวัล คุณ คุณก็ต้องหารางวัลแบบอื่นที่ไม่ส่งผลเสียต่อคุณค่ะ รางวัลนั้นจะต้องคุ้มค่าความพยายามของคุณด้วยนะคะ การสร้างชีวิตสมดุลด้วยโดปามีน ของคลิปเล่าว่าตัวเขาเนี่ยติดอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมากเลย เขาใช้เวลากับมันไปหลายชั่วโมงโดยไม่ทำอะไรเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องใช้วิธี DopamineDetox มันทำให้เขาควบสามารถควบคุมพฤติกรรมเสพติดของตัวเองได้ และเพื่อความรัดกุมเขายังคงกำหนดวันตัดขาดกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนระดับสูงด้วยค่ะ ถ้าหากสมองของคุณคุ้นชินกับระดับโดปามีนสูงตลอดเวลา คุณจะไม่ตื่นเต้นกับกิจกรรมหรือพฤติกรรมที่ไม่กระตุ้นโดปามีนออกมา และนั่นก็คือเหตุผลที่เราต้องควบคุมการใช้มือถือและคอมพิวเตอร์ รวมถึงพฤติกรรมอื่นๆที่กระตุ้นโดปามีนระดับสูงด้วยค่ะ บอกเลยว่ามันคุ้มค่าที่จะทำแน่นอน ดังนั้นต่อไปหากคุณประสบปัญหาการขาดแรงจูงใจ ให้เริ่มต้นด้วย DopamineDetox ก่อนเสมอเลยนะคะ พยายามงดกิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนในระดับสูง หรืออย่างน้อยก็ควรอยู่ห่างจากสิ่งเหล่านั้นให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อสมองของคุณกลับคืนสู่สภาวะปกติ กิจกรรมที่กระตุ้นโดปามีนต่ำๆก็จะกลับมาน่าตื่นเต้นอีกครั้ง และคุณจะสามารถจดจ่อทำมันได้นานขึ้นค่ะ เราทุกคนล้วนเสพติดโดปามีนกันทั้งนั้น อาจจะมากน้อยแตกต่างกันไป แต่นั่นเป็นเรื่องดี เพราะโดปามีนทำให้เรามีแรงจูงใจในการทำตามเป้าหมายต่างๆ และทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณค่ะ ว่าคุณจะเลือกรับโดปามีนจากที่มาแบบไหน จะเลือกจากกิจกรรมที่ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้คุณ หรือจากกิจกรรมที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในระยะยาว คำตอบคือ คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนเลือกค่ะ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ เพราะทุกการกดไลค์ของคุณมีความหมายมากจริงๆค่ะ มันช่วยให้อัลกอริทึมเห็นว่าพอดแคสต์ของเรามีประโยชน์ และส่งสิ่งดีต่อไปให้คนอีกมากมายในการพัฒนาชีวิตพวกเขาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะช่วยคุณพัฒนาขึ้นจากเมื่อวาน และพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ